สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านเลยนะคะ แฟนเพจของเอ่อเพจนะคะลดความอ้วนนะคะ ด้วยการผ่าตัดตัดกระเพาะอาหารด้วยบอลลูนนะคะ ช่วงนี้เต๋าห่างหายไปต้องขอกราบอภัยทุกท่านเลยนะคะ ที่ไม่ได้มาอัปเดตเนาะแต่ว่าคือตอนนี้ร่างกายสัดส่วนก็โอเคลงตัวมากเลยนะคะ เป็นที่น่าพอใจ งานนะคะหลังจากหลังหลังจากเปิดปีใหม่ปุ๊บที่โรงปลาร้าของเต๋าเนี่ยยุ่งมากมากเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้มาอัปเดตเนาะน้ำหนักเมื่อเช้าชั่งได้นะคะ แปดสิบหกจุดสามจุดสี่ ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ก็ไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลดลงเยอะนะคะ แต่ว่าก็ยังออกกำลังกายในทุกๆวันค่ะ วันนี้ก็กำลังเตรียมตัวนะคะ ขึ้นลู่วิ่งนะคะ แต่ออกกำลังกายทุกวันเลย บางคนถามว่าใส่บอลลูนแล้วออกกำลังกายได้ไหมออกกำลังกายได้นะคะ แต่ก็เล่นบนลู่วิ่งตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นนะคะ จะเป็นแบบโยกโยกโยกอะค่ะนะคะ บางวันก็จะต่อยมวยนี่นะคะ นี่เลย ก็ออกที่บ้านง่ายๆนะคะ เดินรดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยเรื่อยเปื่อยไปนะคะ อาหารกินเหมือนเดิมค่ะ ตักข้าวประมาณสี่ช้อนต่อมื้อนะคะ กินกับเยอะๆค่ะ นี่เนาะมาอัปเดตกันนะคะ แล้วก็ใครที่ไปใส่บอลลูนมาแล้วก็แวะมาสอบถามทักทายกันได้ค่ะอ้อปากกาฉีดลดน้ำหนักของเต๋าหมดแล้วนะคะ ของเดือนนี้เต๋าไม่ได้รับยาเพิ่มนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวสู้ๆเดี๋ยวก็ได้เติมน้ำในบอลลูนแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ มาทักทายพอหอมปากหอมคอ คิดถึงทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยที่กดติดตามเพจนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย